อ่ะมาดูเรื่องของแม่ก้อย
ค่ะ
ทาริกาธิดาทิตนะครับผู้ซึ่งส่งอาหารมาให้ผมกับทีมงานเป็นประจำ
ใช่ <laughs> ทุกคนก็แซวว่า เอ๊ะ ตกลงเป็นกิ๊กกับยุทธหรือเปล่า
นั่นไง รักกันมาก
<laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็รักจริงๆ ฝากของมาตลอด ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นวันครบรอบ หกสิบสาม ปีของแม่ก้อยนั่นเองนะคะ
หกสิบสาม
ใช่ยัง
อุตส่าห์นึกว่าสี่สิบสาม
ยังสวยมากปิ๊งอยู่เลยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ แม่ก้อยพร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องลูกหลานในวงการบันเทิงนะคะ ก็ได้ไปทำบุญร่วมกันล่วงหน้านะคะ ที่วัดเขียนเขตค่ะ เป็นวัดประจำที่แม่ก้อยทำบุญมา สามสิบ ปีแล้วนะคะ ดูกันนะคะ ในภาพมีใครบ้างนะคะ
อาเล็กไง
อเล็กไปกับพี่สาวเรานี่ไง
จอยไง
<laughs> แล้วก็มีมีมีแม่หนูมีหลายท่านนะคะ
มีจ๊ะไง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลูกชายคนโปรดก็ไปด้วยนะคะ น้องเอิญนั่นเองนะคะ แล้วก็มี
อืม
แฟนสาวน้องจ๋าไปด้วยค่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
ใช่ค่ะ ก็มีความสุขมากๆนะคะ แม่ก้อยเร็วๆนี้จะมีละครอีกเรื่องหนึ่งด้วย
เป็นที่รักของพวกเราและให้เราละครประสบความสำเร็จซิงเกิลมัมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซิงเกิลมัมเร็วๆนี้นะคะ จะเปิดกล้อง
น่ารักจริงๆอ่ะ